สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งนภา Official ค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาถ่ายทำ แสดงสดนะคะเนาะ เนี่ยที่ทำงานใหม่นะคะ ไม่บ่เคยเปิดเผยอีกเทื่อเดะ เอาเห็นอยู่ในเพลงนะคะผู้ใดที่กดติดตามในช่อง เขามาฟังเพลงนะคะก็สิเห็น นี่คือสถานที่ทำงานใหม่นะคะ เป็น โรงทอผ้าไหมกับแม่นนะคะ ก็เป็นห้องอัดนะคะ ในที่เดียวกัน ที่สตูดิโอนะคะ เสียงข้างบนนะคะ ลงนิดนึง นะคะเป็นประมาณนั้นนะคะ มื้อนี้เป็นหยุดนะคะมันบ่ได้มาทอผ้าไหมกันปกติก็จะมี บรรดาแม่ๆนะคะทอผ้าไหม ผ้าไหมทอมือนะคะ จะมีกระสวยทองนะคะที่เราเห็น ได้เห็นในเพลงนะคะ ถ่าย MV นะคะ ผ้าไหมที่เห็นก็เป็นไหมแท้นะคะไหมทอมือแท้นะคะพี่น้อง เฮ็ดคลิปได้อยู่เนาะถ่ายคลิปลง YouTube ได้อยู่แม่นบ่ นี่ก็จะมานี่ก็จะเป็นครัวค่ะ นี่ครัวเลยค่ะพี่น้อง ครัวได้นี่บ่แม่นคฤหาสน์ นี่คือครัวค่ะเวลา คันมาถึงเนี่ยต้อง คันมาถึงแล้วเนี่ยต้องแวะมานี่ก่อนนะคะ มาแล้วก็สิมีสองสาวเอิ้น กินข้าวไป <laughs> ประจำตำแหน่งอยู่นี่นะคะมายามใดเราก็จะหาข้าวสู่กินค่ะสิเป็นจังซี่นะคะมายามใดก็ได้ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหยังกินพุ่น
มื้อนี้บวชฟักทอง
บ่ทันได้กินน้ำหมู่อยู่ของหวานน่ะย้านเจ้าของอ้วน
กินแน่น้อย แบบมัน
เนาะ
ฟักทองมัน แล้วลงไปตักมากินต่อตักมาอยู่
ได้กิน
เราไปบอกเพิ่น
ข้าวกับต้มอึ่งค่ะพี่น้อง กินแล้วก็ขึ้นไป ถ่ายทำนะคะมื้อนี้มาถ่ายทำแสดงสดเด้ ฝากนำแน่นะคะกำลัง เร็วๆนี้นะคะเพลงสาวลำเพลินเอิ้นอ้ายเอ้า
สาวลำเพลินเอิ้นอ้าย
ค่ะแบบฟอร์มใหญ่นะคะ อลังการเด้ MV งามงามนะคะผู้ศิลปินเองก็ยังสะอ่อนนะคะได้เบิ่งแล้ว <laughs> ได้เบิ่งแล้วงามแฮง สวยมากนะคะเพราะว่าทีม ที่ทีมฟ้อนน่ะน้องๆที่เพิ่นมาฟ้อนน่ะเพิ่นฟ้อนได้งามแฮง ฟ้อนงามอีหลี
ชาวบ้านไทย
จ้ะแม่นมันฟอร์มใหญ่เพลงสาวลำเพลินได้ฟอร์มใหญ่อีหลีค่ะ ฝากพี่น้อง กดติดตามนะคะ ช่องรุ่งนภา Official นะคะ ถ้าผู้ใด หาบ่พ้อนะคะ เข้ามาติดตามก่อนใน Facebook ก็ได้เด้อค่ะเด้อรุ่งนภาจรัสแสงค่ะพี่น้อง อยากเฮ็ดอยู่ดอกคอนเทนต์ก็ได้แต่มันบ่ได้ไปไสชีวิตอะติดสวน เข้าแต่สวนเนาะย้านหมู่เพิ่นว่าเป็นหมอลำอิหยังเขาไปอยู่แต่สวน ซะเดะ บักม่วงก็เก็บแล้วล่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โลละ50 บาทเด้อค่ะเด้อบ้านหนองจานใต้พู้นล่ะ คันสิให้ส่งก็บวกค่าส่ง คิดค่าส่งบวกเข้าไปเอง <laughs> บ่ส่งฟรีเดะมันแพงมันหนัก <laughs> บางหน่วยใหญ่ใหญ่ สองหน่วยกิโลกว่า หน่วยที่มันอุดมสมบูรณ์อีหลีใหญ่แรง ก็เลยว่า
อยากไปจักเที่ยเลยเนาะ
<laughs>
ไปเบิ่งบ้านพี่ไปกินอยากไป
จ้า เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นมักเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อยากพาไป
ก็ยังว่าอยากเฮ็ด อั่นนั่งเบิ่งอยู่อั่นหม้องหว่านผักน่ะมันหญ้าแรงก็เลยว่าสิเฮ็ดอันนั้นแหม เขาเอิ้นอิหยังเกาะแค หนานผักอะนะ เฮ็ดยกแคขึ้นน่ะแหม
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วงานเสร็จนี่ก่อนนะคะแต่ว่าสิก็ว่ายังสิปลูกมันอีกที่มันอยากเฮ็ดหลายอย่าง
หมอลำสิดำแล้วปุ้ย หมอลำมันสิด
ดำก็จัก จั่งใดแหล้วมันอดบ่ได้ ว่าสิบ่ไปอดบ่ได้กว่ามอไซค์ไปลิบยามมื้อเช้าซั่วสิกลับมาแดดร้อนเปรี้ยงๆพู้นค่อยกลับมาบ้านได้ อดบ่ได้
ำมามื้อนี้ยังท้องหมอลำดำแล้ว <laughs> หมอลำไปเฮ็ดหยังมาเนาะคือดำแท
<laughs> บ่เริ่มแลแล้ว
้
บ่เป็นหยังดอกมันร้อนแดดมันร้อนแล้วคนก็อดบ่ได้ที่สิ ไปสวนน่ะ มันก็เป็นธรรมดาค่ะ มันก็ต้องแลกเนาะ
ไป
สิว่าจั่งใด
บ้านเพิ่น บ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้บ้าน
ขานี่ขาวกว่าหน้าแล้วห่อขาดีกว่าหน้า หน้านี่แหล่เข้าแหล่เข้าแต่ขานี่ขาวขึ้นขาวขึ้นห่อดี ขาใส่แต่รองเท้าบูตเนาะ มื้อใดก็ไปค่ำอยู่สวนพู้นล่ะ ขนาดว่าเข้ามาบ้านแล้วอะยามมื้อแลงยังอดบ่ได้ยังออกไปอีก ไปเลาะเบิ่งซะก่อน คันบ่ซั้นนอนบ่หลับยามมื้อเช้าก็กินข้าวเช้าบ่ทันได้ดอกคันบ่ได้ไปสวนก่อน
พี่เอบ่ได้ฮ้อง
ฮะ
พี่เอฮ้อง พี่เอฮ้องนะ
ร้องเอาเดะเพลงนั้นเดะกับไอ้หยาดอะ
แล้วแล้วมันบ่
จ้ะ
ปอมแปมนี่ก็แล้วแล้วบ่จัน
นี่เดะนี่ล่ะคิวปอมแปม
แล้วแล้ว ใครก็เมื่อวานนี่ที่บอก
ติดลิขสิทธิ์บ่น้อเนาะได้ยินแว่วๆไกลๆบ่ลิขสิทธิ์ดอกเนาะเพราะว่าเราบ่ทันได้มีรายได้ ช่อง YouTube ใหม่ก็หาบ่พ้อพี่น้องเข้ามาติดตามใน Facebook ก่อนก็ได้นะคะ รุ่งนภาจรัสแสงนะคะถ้า บ่เห็นช่อง YouTube หายากค่ะมันทับ ช่องเก่าอะ
มันสิขอเป็น
อันนี้
ติดตาม
หายากอีหลียอมรับเลยต้องนอกจากว่าสิแชร์ให้ไปให้กันจั่งค่อยเข้าไปเบิ่ง คือแชร์คลิปอะเข้าไปเบิ่งจั่งค่อยเข้าไปกดติดตามได้ ว่าเราได้หากินของหวานก่อนค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะสังเขปนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ รุ่งนภา Official ไปแล้วค่ะ